ลำดับต่อไปกระผมขออนุญาตเข้าสู่ลำดับที่การต้อนรับทหารใหม่ครับ วรเทพ รัตโนไทย ผู้บังคับกองพันนักเรียน โรงเรียนทหารช่าง กรมการทหารช่าง
นี่มาใครอะ
มากับย่าดิ
สิบสอง พันเอกเฉลิมพล นุตรัตน์ ผู้บังคับกองพันทหารช่าง
และนายทหารณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า และปฏิบัติตามคำสั่ง โดยเคร่งครัด
หรือการฝึกทหารใหม่ เป็นระยะเวลา สิบ สัปดาห์ กำหนดเสร็จสิ้นการฝึกประมาณต้น หน่วยฝึกที่หนึ่ง กองบริการกรมการทหารช่าง ร้อยโทอโนไทยสุขประสงค์
ทหารใหม่รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผลัดที่หนึ่งที่รักทุกท่าน วันนี้นับเป็นวันแรกที่ข้าพเจ้าพลโทปัฐมพงศ์ ประถมพัฒน์ เจ้ากรมการทหารช่าง ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกรมการทหารช่าง ได้มีโอกาสมาพบปะกับทหารใหม่อย่างเป็นทางการ ในนามของข้าราชการกรมการทหารช่างทุกนาย ขอต้อนรับทหารใหม่ สู่บ้านทหารช่างด้วยความยินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่ง นับตั้งแต่ทหารใหม่ได้เข้ามาในกรมการทหารช่าง ข้าพเจ้าได้ติดตามการฝึกของทหารใหม่ และได้เห็นว่าทหารใหม่ทุกนายมีความตั้งใจและสนใจในการฝึกเป็นอย่างดี รวมทั้งได้รู้จักกฎระเบียบต่างๆของทหาร ซึ่งพวกท่านคงจะรู้สึกได้ว่าแตกต่างจากการเป็นพลเรือน ทั้งนี้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการปฏิบัติงานและการอยู่ร่วมกัน ทหารใหม่ทุกนาย นอกจากจะได้รับการฝึกอบรมให้มีความรู้ทางทหารแล้ว ยังจะได้รับการส่งเสริมความรู้ในสาขาวิชาชีพต่างๆ ตลอดจนการสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนนายสิบทหารบก และโรงเรียนเตรียมทหาร ซึ่งจะก้าวไปสู่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านั่นหมายความถึงได้การได้เป็นทหารสัญญาบัตรในโอกาสต่อไป